อ่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราเจอกันเช้าวันที่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เรามีกิจกรรมทำอะไรคะ ทำกระทงใช่ไหมคะ อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างหนึ่ง จานกระดาษสองกรวยไอศกรีมสามกาววิธีทำคือคุณครูจะแจกกรวยไอติมให้เด็กๆแล้วให้เด็กๆทากาวโดยใช้นิ้วอะไรลูก นิ้วชี้ แตะกาวนิดหน่อยนะลูกแล้วก็มาป้ายตรงตรงไหนคะ ตรงจาน แล้วเราก็เอากรวยไอติม แปะลงไป เราจะทำเป็น รูปวงกลมเลยเป็นกระทงแล้วให้เด็กๆเอาไปลอยนั่งดีๆค่ะน้องยิงยิ่งนั่งดีๆแล้วเราก็จะเอาไปลอยที่ไหนคะแม่น้ำคงคา อ่ะพร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกระทงหรือยังคะ พร้อมแล้วกอดอกน่ารัก
น้องบีมทำกระทง
อ่ะกอดอกน่ารัก กอดอกน่ารัก อันดับแรกเราจะทากาว ลงไปที่จานนะคะ
ค่ะ
คุณครูจะแจกไอติมให้แล้ว ดูนะคะ แล้วเราก็เอาไอติมแปะลงไป
คุณครูทำไมมันเอาตกอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
แปะลงไปแล้วก็รอให้มันแห้ง
ใช่ แปะลงไปแล้วก็รอให้มันแห้ง
มันก็จะติดแน่น ใช่ แล้วก็เอาไปลอย เออเออลอยที่บ้านไม่เอาลอยที่บ้าน ไม่เราจะชอบที่แม่ครูจอดไอติมมาทำกระทงให้กินเราอาจจะลอยที่สนามบิน
ไอติมนี้กินได้ไหมลูก
ไม่ได้
เพราะมันโดนอะไรคะ
โด
โดนกาวแล้ว
คุณครูเสร็จยัง ยัง ว้าวครูฉลาดกว่าตั้งเยอะเลย ถ้าจะกินได้ก็อยากแต่กาวดิแต่เราไม่เคยกินแบบนี้
กินไม่ได้นะลูกนะ
หืดกาวแล้วนะ
มันโดนกาวแล้ว
อันอันได้ทำแบบนี้ไปไหมแบบนี้แบบให้
หนูไม่เคย ไหน
แต่แต่หนูเคยกินแบบแบบที่ไม่ใส่กาว
ขัดสมาธิแบบ ไม่ไม่น่าขัดสมาธิ ขา สี่ขาข้างหนึ่งเอาขาข้างนี้มา
มันเต็ม
ใช่อันลองดู
โอ้ เช็ดได้เช็ดแป๊บเดียวเอง
โอนเอา
แล้วมันจะจับ
เดียวโอ้แม่ของน้องพัด
ขาหนึ่งขาไปเลย
มันไม่ปิวเพราะมันแข็งแรงเฮ้ยมันปิว ไฟฟ้าจะเข้าขาไปไหนวะ ที่มันขยับ
ไอ้ฮัน
เขาทำแบบนี้ไหมอันดาดู เขาทำนะ เขาทำไหม
เสร็จแล้วหนึ่งชั้น ชั้นที่สอง ขั้นตอนต่อไปเราก็หลังจากที่เราเรียงสีน้ำตาลสีครีมเสร็จแล้วเราก็เอาสีน้ำตาลสีช็อกโกแลตวางลงเลย
แล้วก็จิ้ม
น้องก็เหมือนเป็นกระพู
เฮ้ยจิ้มประตูกลม
จิ้มกาวลงไปเลย
ก็จะกิน ไปนะ ไอ้เขาเนี่ยมือมันหลบไม่ได้ไงอ่ะ มันโค้งอ่ะ เราจะโกดป๊อปปี้
อ่ากระทงของคุณครูก็ได้ เสร็จไปแล้ว แล้วเราเสร็จแล้วแล้วเราก็วางให้กาวมันแห้งนะลูกนะ พร้อมหรือยังลูก อ่า ลงมือทำได้ทำตามข้อตกลงแล้วนะคะ ไปเริ่ม
มันไม่ยืดยืดยืด ต้นหอมสีนี้ก่อน หอมหอมตั้งแต่ นิดเดียวนิดเดียว
โอ้สนามที่ยาวอ่ะ
มันยืดได้ด้วยค่ะคุณครู ก็มันเป็นกาว มันเป็นกาวแต่ว่ามันยืดได้ยังไง เราจะ มันไม่มันไม่ติดเลย ต้องทำกาวเยอะ มันไม่ ไม่ติดไหมอ่ะ มันติดยังไงอ่ะกลับแล้วมากหรอก
คุณแม่จะเห็นหนูทำลอยกระทงไหมคะคุณครู
ยังได้ข้างนึงใส่ทำไมอ่ะ มือมันเนี่ย
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่อยไปล้างมือ
วิเสร็จแล้วก็เอาไปตาก
ใช่ เนี่ยถ้าเหมือน
นี่เหรอ
อันนี้กิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ พาเด็กๆทำกระทงด้วยกรวยไอติมค่ะ
ทำไมคุณครูไม่ทำแบบนี้แบบนี้ทำท่าอย่างนี้
ดูเด็กๆตั้งใจมาก
คุณครูไม่ทำแบบแบบนี้เลยเหรอ
อันนี้หนูน้อยนิรินทร์ร้อยอารมณ์ ของนางเสร็จแล้วนะคะ อยู่นี่
อุ้ยติด ดูได้ดิติดสิน่ะ มันไม่ติดหรอ มันไม่ติด มันไม่ติดเลย ต้องทาเยอะๆโอ้โหกาวกาวนี่หัวตั้งเลยไม่ แล้วคนหนูแล้วอ่ะ
อันนี้คือผลงานของเด็กๆนะคะ อ้าว อ้าว กักตุน กักตุน ถือดีๆสองมือลูก